เดี๋ยวจะให้ดึงข้อทวงน้ำหนักนะครับ5 โลเพราะว่าดึงข้อธรรมดามันเบาไปละ พับขามา
เอาเลย
เอาเลย5 ครั้งช้าๆ1 2 3 4อีกทีนึง เยี่ยม5เอาตบมือตบมือตบมือให้ พี่เขาหน่อย ไปไงไปไง ปึ๊บเอานั่งลงคุกเข่าคุกเข่าปึ๊บ แล้วก็ปลดออก ตรงนี้ปลดตรงนี้ปึ๊บ อันนี้เซตที่2นะ ไว้สุดแขนนะครับพับขามาพับตัวนี้มา ป้า สวย1 2แขนตึง 3 4 5เยี่ยมนั่งลงปลดออก เซตที่2ละเราต้องทวงน้ำหนักครับเพราะว่าน้ำหนักเราเบาละ แล้วก็ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาแล้วก็บิดเอวช่วงจังหวะพัก ให้บิดกล้ามเนื้อไปในตัวเดี๋ยวรอเวลา ให้เราบิดเอว บิดแขน บิดข้อ มันจะได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ อย่าหยุดนิ่งเลย ปึ๊บ ตั้งลำให้ได้พอดี ห้อยตัวลงมา ปึ๊บพับขาขึ้นป่ะ 1 2 3 4อีกทีหนึ่ง ปึ๊บ5เยี่ยม เซต3ละ ปากลับเลยเหรอ แล้วก็ลุกขึ้นมา ปุ๊บแล้วก็บิด30 วิ ครับสวัสดีครับป๋า ไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ เซตที่3ให้เหล็กมันอยู่ข้างหน้า เริ่มกดอันเดียวก็ได้หรือ2 อันก็ได้แล้วแต่ เซตที่4หายใจลึกๆ หายใจลึกๆไป พับแขนมาพับขามาไป 1 2 3ปล่อยให้สุดไป 4ทีหนึ่ง ค้างไว้นิดนึงค้างไว้ค้างไว้เยี่ยมสวย เหลืออีกเซตหนึ่ง ลุกขึ้นมาบิด เอว เยี่ยม รู้เรื่องเลยถ้าเกิดว่าเราดึงแบบนี้บ่อยๆนะมันจะเท่ากับเราเล่นเพิ่มน้ำหนักตัวเองให้มันหนักขึ้นพอหนักขึ้นมาเราก็จะเวลาเราดึงตัวเปล่ามันจะเบามาก เพราะว่ากล้ามเนื้อมันจะจำน้ำหนัก ที่เราหนักไปแล้ว เย็บโอเค สุดท้ายหายใจลึกๆปล่อยให้สุดแขนอย่ากักแขนไว้ ไป พับแขนมาพับขามา ไป 1สวย 2ลงลึกได้ 3 4อีกทีนึงค้างไว้ 5ค้างไว้ค้างไว้เยี่ยมโอเค จบหลักสูตร ต่อไปก็จะเป็นการ พักก่อนจิบน้ำก่อนต่อไปก็จะเป็นการ พื้นเพิ่มเซตละ1ครั้ง นะครับเป็นการทวงน้ำหนัก10กิโลนะครับ22ปอนด์ นะเริ่มต้นที่5เซตที่2 6เซตที่3 7เซตที่4 8จนถึง10มาเตรียมตัวพร้อมนะ พร้อมแล้วเอาลง ตั้งลำให้ได้ ขยิงที่ปลายเท้า ไปถ้าไม่ไหวบอก 1 2 3 4 อีกทีหนึ่ง 5เยี่ยม เอาเรื่องนะตัวนี้นะ ไป 1 2 3 4หายใจลึกๆ 5อีกทีหนึ่ง เยี่ยม มา
ผมขอเปิดเพลงดังได้ไหมเพลงที่ชอบ
1 2 3ช้าๆ 4 5 6 7โอเค อันนี้8ครั้งนะ ไป สวย1 2 3 4 5 6 7อีกทีนึง เยี่ยม10 ได้ยัง 10 โล 22 ปอนด์
10 โลครับ
ไปเลยน้ำหนัก1 9 ครั้ง 2 3บีบแขนเข้า 4 5 6หายใจลึกๆ 7 8อีกทีนึง 9เยี่ยม
กิโลครับเนี่ย
10 โลครับ10 โลกับ22 ปอนด์ หนักเอาเรื่องนะ เหลือไอ้เส้นนะ10 ครั้ง มา ไม่ต้องร้องบิดมอไซค์หนักกว่านี้เยอะ ไป ลง 1 2 3 4 ไป 5 6 7 8 สู้สู้สู้ 9อีกทีนะเริ่มจะไม่ไหวแล้วอีกทีนะ ไป ฮึบ 10โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่ครับกิโล วิดพื้นธรรมดาก็หนักอยู่แล้วเพิ่มน้ำหนักอีก ปึ๊บ แล้วก็ ให้แตะ แล้วก็ขึ้น เท่ากัน1 ครั้ง นะมา เราทำทีหนึ่ง10 ครั้งนะ10 ครั้งมา ยกขึ้นมาเลย เดี๋ยวครูเล่นด้วย ก็อันนี้ก็คือได้หมดเลยอุปกรณ์ได้ทุกอย่างเลย เพิ่มน้ำหนักที่10 โลนะครับ ให้ตรงยืดอกให้ตรง ดันขึ้นมา ไป ลง ย่อ หนึ่งไวหน่อย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไม่เอ็นหลังนะ 9 10โอเค สัก30 วิเหมือนเดิม ไป ยืดอกให้ตรง ปึ๊บ ไป เริ่ม หายใจลึกสวย ใหม่ดันให้สุดให้อยู่ระดับนี้ไปลงมา ปึ๊บย่อสวยหนึ่ง สอง ไวหน่อย สามดันแขนให้สุด สวย สี่ ห้า ไม่งอหลัง หกสวย เจ็ด 3 ที แปด เก้าอีกทีหนึ่ง 10เยี่ยม เอาเรื่อง หนักตัวเนี้ยหนัก ไป ตั้งระดับให้ตรง ปึ๊บ ลง หนึ่ง สอง สาม สี่ดันแขนให้ตรง แขนให้ตรง หก เจ็ด แปด โอเค 9 10อีกทีอีก2 ที 11 2 ทีลูก ทีหนึ่ง 12เยี่ยม 2 เซต15 ครั้งนะ ไปรอบสุดท้าย15 ครั้ง ตั้งลำให้ตรงแกนกลางให้ตรงไปขึ้น แขนตรงหน่อย1 2 3 4 5 6 7หลังไม่งอ 8 9 10อีก5ที 1 2 13 14อีกทีนะ 5เยี่ยม เอาเรื่องครับ มาตรงนี้ แบบนี้ ชิดขาชิด ย่อลง แล้วก็ให้มันนั่งตรงนี้ปึ๊บ เชิดขึ้นมา แล้วก็ลงตำแหน่งเดิมแล้วก็ดีดขึ้น
หัวเข่าไม่เสื่อมหรอก มีประกัน
เพราะว่า มันจะทำให้ช่วงนี้แข็งแรงไง ช่วงจังหวะช่วงประคองรถประคองอะไรไง จะไหวไหมหรือเอาแค่5
ว่า
โล
หัวเข่า
5 โลดีกว่า 5 โลเอา 5 โล
หัวเข่าแย่
5 โล 5 โล
5 โลดีกว่า
มันจะทำให้ตรงนี้แข็งแรง
อ๋อ
ตรงต้นขา
แต่ลุกนั่งเขายกเลิกแล้วนะ
นะ
ลุกนั่งเขายกเลิกแล้วสะบ้าหัวเข่าเสื่อม
อ๋อ เอาไหม5นี่เอาไหม
เอาไหม ได้ไหมเอาได้เอาลองก่อนลองก่อน
นะ ลอง5ไป แบบนี้หรือถ้าไม่ทวงน้ำหนักก็ได้นะ
อ่
ทวงได้นะ
อ่ 5โล 10โล
อันนี้ต้องชิด ขาต้องชิดนะตรง ขาให้ตรงแล้วก็ค่อยๆนั่งลงปึ๊บ แล้วก็ลงตำแหน่งเดิม1 ครั้ง 2 3 4 5 5 ทีพอ ตัวนี้มันจะทำให้เราพวกประคองน้ำหนักลดอะไรได้ทำให้ตัวนี้แข็งแรงมาก กด เรียนพิเศษอ่ะ
เรียนพิเศษแล้วไปดูสนาม
อ๋อ ใช้น้ำหนักใช้น้ำหนัก
ตอนแรกว่าจะว่ายน้ำแล้วพี่ชายเขาไม่อยู่
ใช้ข้อศอกใช้ข้อศอกร่วมมือ ใช่แล้วก็ใช้น้ำหนักตัวเอง ซ้าย บิดตัวให้อยู่ในแนวตรง โอเค